เกิดมากูออกแค่2 ครั้งเว้ย
ครั้งแล้วกับครั้งเล่า
ความรักกับอาการเมาใช่ไหมคะหวานว่ามันเปรียบเทียบกันได้เยอะมากเลยนะทั้งตอนที่แบบว่า สมมติเมากลุ่มๆอย่างเงี้ยหวานให้ความรู้สึกเหมือนกับรักกันแรกๆมันจะแบบกลุ่มๆมึนๆลุ่มหลงมีความสุขเฮฮาทำอะไรก็ happy อะไรอย่างเงี้ยถ้าจะเป็นอกหักก็คงเป็นตอนแฮงก์มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบ down มึนๆอยากอยู่กับที่ไม่อยากทำอะไร
มันจะมีความสุขตอนที่มันไม่รู้สึกตัว อันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่คล้ายกันนะเพราะว่า เวลาเรารักใครสักคนแล้วเราแบบคิดมากหรือปั้นแต่งอะไรเยอะแยะความรู้สึกมากมายเนี่ยบางทีมันจะเป็นรักที่มันไม่จริงหรือมันก็ไม่สุขสุดๆอะไรเงี้ยเหมือนเวลาเรามากินเหล้าอ่ะกับเพื่อนวงรอบเนี่ยมันสนุกแล้วแต่ว่าแบบถ้าเราไม่กินพร้อมเพื่อนเราไม่รู้สึกไปกับเพื่อนมันก็จะไม่มีความสุขที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่มันเริ่มกึ่มๆเนี่ยแหละผมว่ากำลังดี เธอชื่ออะไรนะ
ชื่อไฟเลี้ยว
กินเป็นปะเนี่ย
ไก่แค่เบียร์ มีแฟนยัง
ก็หาอยู่นะ
ความรักกับเหล้าเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงกันได้นะคือ ในความคิดแอนน่ะแอนคิดว่าคนกินเหล้าอ่ะมันเมาเนี่ยมันเสียสตินะมันทำอะไรโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกันคนเรารักใครมากๆทำอะไรไม่รู้ตัวเหมือนกัน
เหล้าเนี่ยถ้ามันกินเยอะไปพอเมาไม่ได้สติ มันก็ไม่ดีอยู่แล้วฮะ ทุกอย่างที่มันเกินพอดีมันไม่ดีอยู่แล้วฮะ
เวลาเราอกหักอะไรเงี้ยมัน hurt แต่มันจะอยู่ข้างในไงแต่ว่าเวลาเราแฮงเมาเหล้าตื่นเช้ามาอะไรเงี้ย มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันทั้งวันฉันไม่สนุกเลยอ่ะ มันก็คงไม่ได้ต่างกันมากก็เหมือนกับความรักเวลาเรา hurt อะไรเงี้ยครับเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่อยากทำอะไรเลยชีวิตมันแบบ มันไม่รู้ทำอะไรก็ไม่มีความสุขอะไรเงี้ยครับก็คงไม่ต่างกัน
ผู้หญิงนะแม่งถ้าคิดจะแรดนะแรดที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้พี่ผมว่าอีเลี้ยวแม่งนอกใจชื่อโจ้แน่ๆ
ความแรดของผู้หญิงอ่ะมันไม่ก็ไม่เกี่ยวกับการไร้น้ำยาอะไรของมึงนะเว้ยไอ้เหี้ยเจ็ด
อาชอนครับผม
มึงจะโทรไปหามันทำไมอีกคะนี่มึงเลิกกับมันไป3 รอบแล้วนะ
เธอจะให้เรารู้สึกยังไง ตอนเราเห็นเธออยู่กับไอ้เชี่ยนั่นน่ะ
ถ้ายอมรับเงื่อนไขฉันไม่ได้ก็ไม่ต้องคบ
แล้วนี่ตกลงเรายังไงกันเหรอ ยังเป็นแฟนกันอยู่ไหม หรือเป็นแค่เพื่อน เพื่อนที่มีเซ็กกันได้อะ
มันต่างกันตรงไหน แกจะต้องการคำว่าแฟนไปทำไม เมาครั้งแรกใช่ไหมคะ ตอนนั้นอกหักกันแหละ เราก็อกหักแล้วเราก็ ยังวัยรุ่นอยู่ยังเด็กเราก็เอ๊ะอกหักมันต้องเมาดิใช่ไหมอกหักมันต้องเมาก็เลยอะเมาซะหน่อยเราเป็นการกินเหล้าครั้งแรกด้วยนะมันก็ฟูมฟายอะค่ะฟูมฟายแล้วก็เราก็ทำอะไรไปโดยไม่รู้ตัวก็ร้องไห้แบบเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยถึงกับว่าต้องคลานไปอ้วกอะเพราะว่านอนไม่ได้ทุกขณะทุกเวลาตอนนั้นอะเรามีสตินะแต่ว่าเราไม่สามารถควบคุมตัวได้ว่าเฮ้ยเราทำอะไรอยู่เราห้ามไม่ได้ในสิ่งที่เรากำลังทำ
ตอนเด็กๆเราเคยได้ยินว่าเอ้ยเวลาเมาจะอาการงู้นอาการงี้เราก็มี research เอาไว้บ้างแต่พอถึงเวลาเมาจริงๆเนี่ยคือมันไม่รู้ตัวครับมันกินเข้าไปเรื่อยๆแบบเอ้ยเอาอยู่ตอนนี้มีสติอยู่ตอนนี้มีสติอยู่รู้เรื่องรู้จักเพื่อนหมด พอมันเมามันเมาเลย มันไม่มีหรอกในโลกนี้ รักที่ไม่คาดหวังไม่ต้องการเป็นเจ้าของ แล้วใจที่มันผูกพันไปแล้วเหรอวะใครจะรับผิดชอบ
สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างกันนี่นะครับ
มันเป็นเหมือน ครอบครัวเล็กๆอ่ะมันเหมือนแก๊งเพื่อน
เรื่องต่อบทเรื่องอะไรอย่างงี้มากกว่ามันจะหามันต้องแบบ ต้องจังหวะมันต้องดีครับอยู่วงการนี้มันต้องไวครับ
เขาจะเป็นคนคอยคิดมุกให้กับผู้กำกับนะครับว่าเล่นมุกนี้ไหมเล่นแต่สุดท้ายพอไปเล่นแล้วมันก็จะกลายเป็นมุกแบบเปลืองฟิล์มเปลืองแฟลชเปลืองไฟไอ้ส่งมึงอยู่เงียบๆแล้ว ก็ทำใจให้สงบแล้วทำส่วนของมึงแค่นั้นพอไม่ต้องคิดเผื่อคนอื่น นะได้ยินอีกโอ้ยตลอดนะเราน่ะ
เนี่ยดูนะคะเบื้องหลังการถ่ายทำทุกคนไม่เคย
เบื้องหลังจะเมาทำไมยาย่า
เวลาเข้าฉากปาร์ตี้เนี่ยคือคู่นี้จะเป็นตัวนำเลยเราโอ้โหแม่งสนุกมาก
อะไรนะพี่
แมนหรือว่าจะให้
มึงอธิบายเหรอเนี่ย นี่คืออาการอธิบายของมึงเหรอ
เรื่องสปิริตในการ สู้กับเวลาที่มันอาจจะต้องแบบดึกมากเช้ามากแต่ทุกคนเนี่ยพอเข้าฉากหรือต้องเข้าเวลาทำงานแล้วเนี่ย นี่แหละความมืออาชีพมันค่าของคนมันอยู่ที่ผลของงานจริง
น่าจะรอดน่าจะรอดเดี๋ยวซ่อมแห้งกันก่อน
มีอยู่ครั้งหนึ่งทุกคนอ่ะเขารอเราทุกคนคนนิ่งหมดเลยนะรอให้เราร้องไห้แล้วตอนนั้นอ่ะอยู่กลางซีนเงยหน้ามองทีมงานทุกคนใช่ไหมกำลังบิ้วอารมณ์แล้วเงยหน้ามองทีมงานทุกคนทีมงานทุกคนรอแบบรอนิ่งๆอ่ะแล้วก็มองไปทีละคนทีละคนทีละคนคือเขารอเราคนเดียวอ่ะรู้สึกแบบ กดดันมากๆเหมือนกันนะคะ
ยิ่งผมนี่ ร้องเพลงก็ไม่ได้แบบเซลล์ขนาดนั้นนะแต่ต้องมาร้องให้เขาฟังอีกเขามาเล่นเป็นเพื่อนไงแล้วเราร้องให้ฟัง ประทับใจนะฟังเขามาทั้งชีวิตได้ร้องให้เขาฟังบ้าง
การเลือกเอาตัวแสดงหรือว่า cast ในแต่ละ cast ในแต่ละตัวละครมาเล่นเนี่ย คือเลือกจากความเหมือนกันของ character นั้นๆเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เวลาเราเล่นเวลาเราคุยอะไรกันในฉากอะไรเงี้ยผมหรือว่าในตัวละครมันคุยกันอ่ะมันเหมือนเราคุยกันเอง
ไอ้คนที่เล่นอยู่เนี่ยอยู่หน้ากล้องมันมีความสุขแล้วมันก็สนุกกันด้วยความที่เราก็รู้จักสนิทสนมกันแล้วก็ผมเชื่อว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นมันก็คงถ่ายทอดมาในฟิล์มไม่มากก็น้อยน่าจะมีความสุขกันแน่นอนครับ
แต่ถ้าพวกมึงตายนะ กูนี่จะเป็นคนที่เหลือรอดคนเดียวเว้ย
โอ้ยนี่ก็รอดดิพอรถจะชนมันแม่งก็มีสัญญาณตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด